ดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขาน้องขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจองค์ไหนสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะ หากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านน้องไปก็สายด่วนสายตรงมาหากันได้เลยนะคะ น้องจะเน้นย้ำค่ะพี่ขาแจ้งกันในทุกคลิปทุก อี พี เนาะว่าพระน้องเป็นพระบ้านพระเหมา พระเช่าเหมารวม ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์ค่ะพี่ๆขาต่างที่มาต่างวาระกันนะคะ น้องอยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบดูให้ใช่ ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากทางร้านน้องไปนะคะ น้องเองนำมาเปิดในราคาแบ่งปันนี้บางองค์อาจจะทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้าง ต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ อ่า ทางร้านมีบริการจัดส่งปลายทางนะคะ พี่ๆค่ะสะดวกรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมค่ะพี่ของถึงมือพี่เมื่อไหร่นะคะ รับ อ่า รับพัสดุจากบุรุษไปรษณีย์แล้วชำระเงินกับทางนั้นได้เลยค่ะพี่ขา อ่า ส่งเร็วส่งไวส่งจริงทุกวันนะคะ ส่งของสวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ค่ะได้ไปไม่มีผิดหวังเนาะ องค์แรกรายการแรกนะคะ ไม่รอช้าเดี๋ยวเปิดด้วยเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โตะค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้เนาะ เม็ดหูเม็ดตานะคะ เส้นเกษาต่างๆนะพี่นะเห็นการคมจัดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เนาะขอบตัดด้านข้างเหรียญนะคะ สวยๆคมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ น้องบอกได้เลยว่าสวยตรงปกถูกอกถูกใจกันแน่นอนค่ะพี่ สำหรับรายการนี้นะคะพี่ขารายการนี้เนาะ เปิดแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทนะคะพี่ๆขาหกร้อยบาทนะ อ่า รายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทนะคะหากพี่ๆท่านใดชอบหรือถูกใจนะคะ จัดกันไปได้เลยค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ขาเปิดต่อด้วยเหรียญ หลวงพ่อผางค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อผางนะคะ หน้าหลังสวยๆเลยค่ะพี่ๆขาอาจจะสึกนิดนึงเนาะตามสภาพนะคะ <coughs> พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมรับฟังกันครั้งแรกฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องน้องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในทุกคลิปทุก อี พี เนาะ เพื่อใน อี พี นั้นๆจะมีวัตถุมงคลใดหรือเครื่องรางใดของคณาจารย์ท่านใดค่ะพี่คะที่ถูกตาต้องใจกันก็เป็นได้เนาะ อ่า องค์นี้นะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อผางค่ะพี่ผิวสวยๆนะคะพี่ค่ะหน้าพระสวยๆเลยมีสึกนิดหน่อยตามสภาพนะคะพี่ๆค่ะใครชอบใครถูกใจอยากเช่าบูชาไปให้ลูกให้หลานหรือว่าเก็บไว้คล้องเองก็ได้นะพี่ๆนะรายการนี้ไปที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ดูค่ะพี่รายการนี้เนาะจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ดูนะคะสวยๆคมๆเลยค่ะพี่ค่ะเส้นตัดคมจัดเลยนะคะ อ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่ แนะนำ กันขึ้นมานะคะว่าให้ติดหมายเลขยังไงเดี๋ยวจะ รีบ จัดแจงให้นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังน้องยังไม่ไม่มีเวลาเนาะ พอดีน้องทำงานประจำด้วยค่ะพี่ๆค่ะอาจจะยังไม่ได้ทำให้เนาะต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่าแต่ยังไงเดี๋ยวจะทำให้แน่นอนค่ะพี่ค่ะ อ่า องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่ๆองค์นี้รายการนี้น้องขออยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะรูปเหมือนหลวงปู่ดูนะคะ ลำดับต่อไปเป็นเหรียญกระไหล่ อาปาก้าค่ะพี่เป็นเนื้ออาปาก้าเนาะค่อนข้างเบานะคะน้ำหนักค่อนข้างเบาเลย เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนาะ หลวงพ่อเงินนะคะ เนื้ออาปาก้าไม่ค่อยได้เลยนะพี่ๆนะนี่จะเป็นน่าจะได้มาครั้งแรกนะคะพี่ขาเผื่อใครชอบใครใช่ใครถูกใจกันไปเนาะอยากจะเก็บไว้ยังไงก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะเปิดให้ในราคาแบ่งปันค่ะพี่ขารับ รับหลายองค์เราพูดคุยราคากันได้แน่นอนค่ะพี่สำหรับรายการนี้นะคะใครชอบใครใช่ใครถูกใจนะคะทักมาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ขารายการนี้น้องแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นเหรียญพระพระ พระชัยค่ะพี่ กระไหลทองเหลืองนะคะ พระชัยหลังช้างนะคะพี่พี่ขา เก่าจัดชัดจริงค่ะพี่ขาผิวเหรียญนี่คือแบบคราบเขียวคราบไคลเลยเนาะ พระแบบเก่าๆเดิมๆนะพี่นะเนื้อเก่าๆแบบนี้สวยๆเลยนะคะ น้องขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะรายการนี้ขออยู่ที่ หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทเนาะพระชัยหลังช้างนะพี่ๆนะรายการนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญปลอดภัยค่ะพี่ เหรียญที่ระลึกปลอดภัยนะคะ ผิวพรรณนะคะ เม็ดหูเม็ดตาประมาณนี้เลยค่ะพี่ขา หน้าหลังเนาะ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะพี่ เหรียญปลอดภัยนะคะ รายการนี้นะ น้องขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆอยู่ที่องค์ละ หกร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา หกร้อย บาทนะคะ หากชอบหรือใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่ขา ไม่ต้องรอช้ากันเนาะ อ่า ทุกรูปทุกองค์นะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หากยังดูไม่ชัดสั่งยังไงทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเปิดต่อด้วยเหรียญหล่อค่ะพี่ขา เหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อหลังยันนะคะพี่ขา เหรียญหล่อหลังยันเนาะ หล่อหลวงพ่อเงินหลังยันนะคะ ผิวเก่าๆเนื้อแกนๆหิ้งๆแบบนี้ค่ะพี่ขา ผิวหิ้งๆแบบนี้เลย รายการนี้นะน้องขออยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขา ใครชอบใครถูกใจนะคะ สามารถโทรมาหาน้องได้เลยนะ รายการนี้ก็เปิดให้ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขา สำหรับเดี๋ยวนี้เนาะ ลำดับต่อไปเป็นรูปหล่อลอยองค์ค่ะพี่ รูปหล่อลอยองค์นะคะ กะไหล่ทองเหลืองแบบนี้ค่ะพี่พี่ขากะไหล่ทองเหลืองเลย นี่หน้าตานะคะ เม็ดหูเม็ดตาโดยรวมเห็นกันประมาณนี้นะคะพี่ขา รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อนะคะ พี่ขาใครชอบใครใช่ใครถูกใจนะ เหมือนเดิมค่ะพี่ทักหรือโทรหากันได้เลยนะคะ น้องจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอในทุกๆคลิปนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ อ่า สองร้อยสี่นะคะ พี่ขา สองร้อยสี่เนาะ ชอบองค์ไหนสามารถโทรมาแจ้ง อี พี และลำดับพระได้เลยนะ รายการนี้หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขา หกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นกะไหล่เงินนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักประมาณนึงเลย ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมนะคะ สำหรับรายการนี้เนาะ น้องขออนุญาตแบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ค่ะ ให้กันในราคาแบ่งปัน ราคาถูกอกถูกใจเป็นกันเองนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ อ่า ลำดับต่อไปคล้ายปิดตาลูกอมของหลวงพ่อไลค่ะพี่ ถ้าไม่ใช่ยังไงกราบขออภัยด้วยนะคะ เดิมๆแบบนี้เนี่ยค่ะพี่ค่ะได้มาคิงๆเดิมๆผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ อืม ตรงห่วงเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ประมาณนี้เลยนะ ใต้ฐานมี มี มีเขาเรียกว่ามีเนี่ยแบบเนี้ยพี่ องค์นี้นะคะ สวยๆค่ะพี่ขาสวยๆเดิมๆแบบนี้รายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปขอเปิดต่อด้วย นี่เลยพี่ พระปิดตานะคะ ปิดตาหลังยันแบบนี้เลยนะคะ อ่า ปิดตาหลังยันนะคะพี่ๆขา ส่องให้ดูเนื้อหากันใกล้ๆก่อนเนาะ นี่ไกลๆโดยรวมนะคะ ประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะรายการนี้เนาะเป็นปิดตาหลังยันนะคะแป๊บๆสักครู่นะคะพี่ๆ ปิดตาหลังยันสวยๆเดิมๆนะคะพี่ขาสวยๆเดิมๆเลย ผิวเก่าๆเนื้อแบบสึกๆตามสภาพนิดนึงนะพี่นะ สึกๆตามสภาพนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องหยิบให้ดูเนื้อหาใกล้ๆนะคะพี่ขาเดี๋ยวตีกล้องให้เห็นเนื้อหากันใกล้ๆเนาะ สำหรับรายการนี้นะคะ โดยรวมประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาหน้าหลังโดยรวมประมาณนี้เลย ผิวเก่าๆหิ้งๆแกรนๆแบบนี้ค่ะพี่ขาเนื้อสวยๆสึกๆตามสภาพนะคะ รายการนี้ น้องขอแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะลำดับต่อไปขอเปิดต่อด้วยพระปิดตาพังพการค่ะพี่ หน้าหลังค่ะพี่ขาหน้าหลังเนาะ สึกนิดนึงเนาะตามสภาพการเก็บนะพี่นะ ตามสภาพ การเก็บนะพี่ๆละขอบด้านข้างนะคะ <coughs> รายการนี้นะคะน้องขออยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ พระปิดตาพังพการนะคะหากพี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจหรือว่าชอบนะคะอยากจะปิดไปก็สายด่วนสายตรงมาหากันได้เลยค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปรายการต่อไปเปิดต่อด้วยเหรียญจอบนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหล่อโบราณนะคะเหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะพี่ สวยจัดค่ะพี่ขาเหรียญนี้สวยจัดเลยผิวพรรณนะคะเนื้อหาโดยรวมคือสวยเดิมเลยนะคะ เหรียญหล่อเหรียญจอบหล่อนะคะเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปค่ะพี่ค่ะ วัดกำแพงนะคะรายการนี้พี่ๆรับไปที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ชอบใช้จัดกันไปได้เลยนะคะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปขอเปิดด้วยตะกรุดค่ะพี่เป็นตะกรุดบ้านๆเนาะ อ่าได้มาจากคุณลุงท่านนะคะก็ใจดีแบ่งปันให้มานะพี่นะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดค่ะพี่ตะกรุดเนาะถักเชือกเรียบร้อยนะคะด้านในจะเป็นแผ่นแผ่นคล้ายๆแผ่น แผ่นเนื้อตะกั่วตีเป็นแผ่นๆนะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ สำหรับรายการนี้สวยเดิมจัดเลยค่ะพี่ค่ะสวยเดิมจัดเลยน้องขอแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทละกันพี่นะหกร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระขุนแผนนะคะพี่พี่ค่ะพระขุนแผนนะคะ หลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขุนแผนหลังยันหลวงพ่อกลวยนะคะ ผิวหิ้งหิ้งเก่าๆแกนๆเลยพี่นี่ อ่าสภาพนะคะพี่ขาเก่าๆเนาะเหมือนจะมีรอยตัดตรงเสียนนะคะพี่พี่นะรอยตัดตรงเสียนเนาะ รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทละกันพี่ๆหกร้อยบาทนะคะ อ่าด้านหลังค่ะพี่คะ เก่าจัดชัดจริงค่ะพี่เก่าจัดชัดจริงเลย พระมีตำหนินิดนึงนะพี่นะเนี่ยตำหนิแบบนี้เลย รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะต่อไปจะเป็น รูปเหมือนอ่า พระยอดขุนพลค่ะพี่ อ่าเป็นเนื้อชินเก่านะคะคาบหิ้งหิ้งแกนแกนค่ะพี่ขาขนาดไม่ใหญ่มากนะพี่ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ อ่าองค์ค่อนข้างแบบ เล็กๆนะพี่นะองค์เล็กๆเนาะ อ่าเดี๋ยวน้องจะวัดเทียบกับขนาดมือให้นะคะองค์นี้ก็คือผิวเก่าๆ เก่าๆหิ้งๆเลยนี่ถ้าวัดกับขนาดมือก็ประมาณสองข้อนิ้วอ่ะพี่อ่ะสองข้อนิ้วนะคะ รายการนี้เนาะ เหรียญนะคะเรียกว่าเหรียญอ่าเหรียญหล่อ พระยอดขุนพลนะคะเนื้อชินเก่านะคะพี่ค่ะรายการนี้ไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระขุนแผนค่ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะด้านหลังเป็นรอยองค์หลวงปู่ทิมค่ะพี่ เป็นปั๊มรอยองค์หลวงปู่ทิมนะคะผิวเก่าๆแกนๆนะคะพี่ๆค่ะคราบแน่นๆเลยรายการนี้คราบแน่นๆเลยนะคะได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่รับรองกันได้เลยสวยตรงปกแน่นอนนะคะถูกอกถูกใจในทุกรูปทุกองค์ค่ะพี่ค่ะขอเพียงแจ้ง อี พี แจ้งลำดับพระแจ้งหมายเลขอ่ะ แจ้งหมายเลข อี พี แจ้งลำดับพระให้ถูกต้องชัดเจนเป็นเพียงพอค่ะพี่รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะพี่เลี่ยมใสนะคะเลี่ยมใสเลี่ยมพลาสติกมาให้แบบนี้นะคะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมปั๊มสองที่นะคะ ผิวเก่าๆเลย วันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะพี่นะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ยังไงถ้าองค์ไหนชมรูปภาพไม่ชัดทักมาสอบถาม ขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องได้ทุกรูปทุกองค์เลย ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ อาจจะตอบช้าไปบ้างนะพี่นะ พอดีน้องทำงานประจำด้วยนะคะ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ในกรณีที่ตอบช้าเนาะ แต่ยังไงตอบแน่นอนค่ะพี่ โทรกลับตามคิวตามเบอร์นะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะ ลำดับนี้รายการนี้นะคะ รูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขอที่หกร้อยบาทแล้วกันนะคะ ลำดับต่อไปเป็น พระนางพญาค่ะพี่ค่ะ พระเนื้อดินเนาะ พระกุพระเก่านะ องค์นี้นะคะ พระนางพญาเลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ กรอบวินเทจเปิดหน้านะคะ เปิดหน้าใสหลังแบบนี้นะคะพี่ค่ะ รายการนี้เลยนะคะ จัดกันไปเลยนะ ได้กันไปในราคาแบ่งปันนะคะสำหรับพระเนื้อดินนะคะ พระนางพญารายการนี้เนาะ น้องขออยู่ที่หกร้อยบาทละกันพี่ๆค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปเป็นรูปหล่อลอยองค์พระกิ่งค่ะพี่ พิมพ์นี้นะคะจะเป็นพิมพ์แบบ อ่าสวมเขาเรียกพระกิ่ง คล้ายๆจะสวมอะไรสักอย่างนะพี่นะที่ ที่ศีรษะนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ขามีอุดแบบนี้เนาะ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าอยากเก็บ อยากเช่าบูชาไปเก็บสะสมไว้นะคะ ให้ลูกให้หลานหรือเช่าบูชาไปสะสมเป็น ของชอบนะคะ ยังไงก็ นี่เลยค่ะพี่ขาพระกิ่งรายการนี้ขออยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนพุทธของ อ่า พุทธจารย์โตนะคะพี่พี่ขาของพุทธจารย์โตเนาะสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะคะ พุทธจารย์โตแบบนี้เลย หายากนะพี่นะหายากบอกได้เลยว่านานๆทีเจอเลยนะคะอ่า ได้มานี่บางทียังไม่ได้นำมาเปิดเลยนะพี่นะ พี่ลูกค้าประจำทักมาปิดก่อนเลยนะคะ อ่ายังไงใครชอบใครถูกใจรีบทักรีบโทรหากันเลยค่ะพี่ขาน้องตอบตามคิวตามเบอร์นะคะตอบตามคิวโทรกลับตามเบอร์แน่นอนไม่มีการ กักสลับสับเปลี่ยนกันนะคะ อ่า ขอให้เพียงชอบหรือใช่นะคะรีบทักรีบโทรหากันได้เลยองค์นี้นะคะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆค่ะ สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนเนาะเนื้อแตกรายงาแบบนี้ค่ะพี่น้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะ รายการต่อไปขอเปิดต่อด้วยเบี้ยแก้ค่ะพี่เบี้ยแก้โบราณนะคะเบี้ยแก้เก่าๆเลยเบี้ยแก้บ้านๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ เลี่ยมแบบคล้ายๆเป็นเปลือกไม้อะไรสักอย่างนะพี่นะ อ่ากันป้องกันสัตว์มีพิษมีภัยนะคะสัตว์ร้ายต่างๆค่ะพี่ค่ะแมลงแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะนี่ไม่สามารถเข้าใกล้เราได้เนาะพุทธคุณประมาณนี้เลยค่ะพี่ขา อ่า คนเฒ่าคนแก่ชอบนิยมคล้องกันนะคะพี่ขาแล้วก็ให้ลูกให้หลานได้คล้องกันเนาะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่แจ้งกันไว้ในทุกๆคลิปนะคะพี่ๆวัตถุมงคลหรือเครื่องรางต่างๆนะคะ ขึ้นอยู่ที่ความชอบความศรัทธาทั้งนั้นเลยค่ะพี่ขาชอบองค์ไหนศรัทธาองค์ไหนปิดไปได้เลยนะคะหากยังดูไม่ชอบไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะพี่กดติดตามกันไว้ได้นะคะเผื่อ อี พี นั้นๆ อี พี อื่นๆจะมีวัตถุมงคลใดหรือเครื่องรางใดนะคะที่พี่ๆถูกตาต้องใจอยากจะเช่าบูชากันจะได้ไม่พลาดกันเนาะ น้องนำมาเปิดในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะพี่ขา อ่า ให้ได้ให้ปล่อยได้ปล่อยค่ะพี่ขารายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่พี่ขาหลวงพ่อเงินเนาะ เปิดต่อด้วยเหรียญน้ำเต้ากะไหล่อาปาก้าของหลวงปู่ทวดค่ะพี่เหรียญน้ำเต้ากะไหล่อาปาก้าหลวงปู่ทวดนะคะผิวเบาๆเนื้อเบาๆนะคะผิวสวยๆเนื้อเบาๆเม็ดหูเม็ดตาชัดๆริ้วจีวรชัดเจนนะคะด้านหลังด้านหน้านะพี่นะโดยรวมเห็นการคมจัดชัดเจนประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยค่ะพี่ขา สำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะน้องขออนุญาตแบ่งปันนะคะให้กับพี่ๆอยู่ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะหากพี่ๆดูชอบดูใช่ดูถูกใจปิดกับน้องได้เลยค่ะพี่ๆปิดกันได้เลยนะ ลำดับต่อไปเปิดต่อด้วยตะกรุดนะคะหัวแบบปลายบานสองข้างเลยนะคะพี่คะดอกนี้เนาะตีปลายบานมาสองข้างแบบนี้นะคะเก่าเดิมสวยเดิมลงรัก ลงรักมาแน่นๆค่ะพี่ขา ลงรักถักเชือกเรียบร้อยนะคะรักเกาะแน่นๆแบบนี้เลย เนาะได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่ขาเปียกทองมาเต็มดอกค่ะพี่เปียกทองเต็มดอกเลยเนาะ ประปรายมาเต็มดอกเลยรายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทละกันพี่ๆหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปขอเปิดต่อด้วยพระสมเด็จค่ะพี่ อ่า สมเด็จรายการนี้เนาะพี่ๆเนาะใครยังไม่มีนะพี่นะบอกได้เลยว่ารีบมาจับมาจองเลยนะคะรีบทักรีบโทรหากันค่ะพี่นี่ พระสมเด็จรายการนี้นะคะน้องขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ขาขออนุญาตแบ่งปันเลยนะรายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทนะคะ ลำดับนี้รายการนี้นะคะ ผิวหิ้งแห้งหิ้งๆแบบนี้ใครยังไม่มีนะคะ แบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ องค์นี้ก็คือเก่าเดิมไม่แพ้กันค่ะพี่ขาสวยจัดชัดจริงไม่แพ้กันเลย ผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ แขนเป็นร่องนะคะพี่ขา แขนเป็นร่องนะคะ หน้าสวยเสียนสวยแขนลึกฐานชัดแบบนี้ค่ะพี่แม่เกือบหลุดมือเนาะ รายการนี้นะคะ ให้กันในราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะพี่ขอที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลำดับต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ พระสมเด็จรายการนี้นะคะ เปียกทองมาด้านหน้าค่ะพี่ขาเปียกทองมาด้านหน้าเนาะ น้องขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ขาขออนุญาตแบ่งปันเลยนะคะ รายการนี้น้องขอที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเนาะหน้าสวยเสียนสวยแขนลึกฐานชัดเหมือนเดิมค่ะพี่ ผิวเก่าๆหิ้งๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขาหิ้งๆแบบนี้เลยเนาะรายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ขา อ่า ผิวองค์นี้เนื้อหามวลสารประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาเนื้อหามวลสารรอบรูปรอบองค์เห็นกันประมาณนี้เนาะผิวเก่าผิวเดิมเนื้อหาสวยๆจัดๆแบบนี้ค่ะพี่ บอกได้เลยว่าได้ไปนี่ตรงปกถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ขาทางร้านส่งจริงส่งไวนะคะมีบริการจัดส่งปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมค่ะพี่ขาอยากรับแบบไหนสามารถแจ้งกันมาได้เลย รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเช่นกันเนาะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชโยค่ะพี่ อกเป็นร่องชัดเจนนะคะเส้นบางๆแบบนี้ค่ะพี่เส้นซุ้มเล็กๆบางๆเรียวๆเลยนะคะ ได้ไปนี่คือแบบ แจ่มๆเลยอะพี่ รายการนี้น้องขออยู่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่ค่ะเหมือนที่แจ้งกันไว้เนาะสำหรับรายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทนะคะ หากพี่ๆท่านใดยังชมรูปภาพเอ้ย ยังชมในคลิปวิดีโอไม่ชัดสามารถทักสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องได้เลยนะคะในทุกรูปทุกองค์ค่ะพี่ค่ะอาจจะตอบช้าไปบ้างนะบางทีนะกราบขออภัยณจุดนี้นะคะ น้องทำงานประจำด้วยน้องอาจจะตอบช้านะคะ แต่ยังไงตอบแน่นอนค่ะพี่ค่ะไม่ต้องกังวลไปนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จผิวแห้งๆหิ้งๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะแตกๆเลยเก่าๆเดิมๆนะคะผิวแบบหิ้งๆเลยอะ เนื้อหามวลสารโดยรวมรอบรูปรอบองค์ประมาณนี้นะคะพี่ขาวันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะต้องขออภัยณจุดนี้ไว้เลยนะคะพี่ๆขา อ่า ยังไงเสาร์อาทิตย์นี้จะมีเบอร์นะคะลำดับพระขึ้นให้แน่นอนค่ะพี่ขา อ่า ยังไงขอบคุณทุกคำติชมแนะนำนะคะ ทุกคำแนะนำทุกคำติชมเลยนะคะพี่ๆขาน้องจะพัฒนาปรับปรุงไปนะคะพี่ๆขา รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้ อี พี นี้นะคะ น้องหยิบพระให้พี่ๆรับชมกันครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้ว ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องแก้วตาพระเครื่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ อี พี นี้น้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ขาแล้วมาเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ